สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คืนนี้ มัลโม่พบ กลาสโกว์ คู่นี้แข่งกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า มาดูค่า xG ของทางมัลโม่ xG อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการสร้างประตูที่ดี ในเกมนี้โดยมีโอกาสสร้างสรรค์เกมรุกที่มีความเป็นไปได้สูง ส่วนค่า xGA อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ บ่งบอกว่าพวกเขามีโอกาสเสียประตูบ้างแต่ไม่สูงเกินไป แสดงให้เห็นถึงความสามารถในเกมรับที่ยังคงพอป้องกันคู่แข่งได้ดี มาทางด้านของ กลาสโกว์ ค่า xG อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการทำประตูที่ดีกว่าเล็กน้อย ส่วนทางด้าน xGA อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ซึ่งอยู่ในระดับใกล้เคียงกับมัลโม่ สะท้อนให้เห็นว่ามีโอกาสที่ทีมจะเสียประตูในระดับใกล้เคียงกัน และโอกาสที่สกอร์รวมจะออกมาไม่เกิน สาม ลูกมีสูง คืนนี้เชียร์กลาสโกว์ดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ตามในไลฟ์ไม่ทัน สามารถติดตามได้ทุกวัน เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เชียร์บอลให้สนุก สวัสดีครับ